พันเซอร์คัมวาเกนโฟหรือที่เรียกในอีกชื่อหนึ่งคือรถถังพันเซอร์สี่เป็นรถถังขนาดกลางซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยเยอรมนีในช่วงยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และได้ถูกใช้อย่างแพร่หลายในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง พันเซอร์สี่นั้นถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการสนับสนุนทหารราบโดยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเข้าตีกับรถถังโดยตรงซึ่งณขณะนั้นรถถังที่ใช้ในการต่อสู้รถถังด้วยกันของกองทัพเยอรมนีนั้นเป็นรุ่นพันเซอร์สามแต่เมื่อเยอรมันต้องเจอกับสมรรถนะรถถัง ที สามสิบสี่ ของโซเวียตที่มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าทำให้ต้องพัฒนาพันเซอร์สี่เป็นรถถังที่ใช้ในการต่อสู้รถถัง ในที่สุดพันเซอร์สี่ก็ถูกผลิตขึ้นมาเป็นจำนวนมากตัวถังของพันเซอร์สี่นั้นได้ถูกนำไปพัฒนาต่อเป็นรถถังในอีกหลายๆรุ่นเช่นรถถังจู่โจมตรอมเกชุดโฟรถถังพิฆาตยานเกราะยักษ์แบนเซอร์โฟรถถังต่อสู้อากาศยานเวอร์เวลบินปืนใหญ่อัตราจรรุมบ้าเป็นต้น จากความทนทานและความน่าเชื่อถือของพันเซอร์สี่เยอรมันได้ใช้รถถังชนิดนี้ในทุกๆสมรภูมิที่เยอรมันทำการร่วมรบและเป็นรถถังที่เยอรมันทำการผลิตตลอดช่วงสงครามโลกครั้งที่สองตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เป็นจำนวนถึง แปดพัน คันด้วยกัน การปรับปรุงพันเซอร์สี่นั้นจะมีการดำเนินการเมื่อเจอกับรถถังของฝ่ายสัมพันธมิตรที่มีสมรรถนะที่ดีกว่าโดยส่วนใหญ่จะเป็นการเพิ่มความหนาของเกราะหรือติดตั้งอาวุธปืนต่อสู้รถถังแบบใหม่ โดยในช่วงท้ายๆของสงครามนั้นเยอรมนีต้องการชดเชยรถถังที่สูญเสียไปในการรบให้ได้ไวที่สุด เยอรมนีจึงใช้วิธีในการลดสเปคในการผลิตเพื่อลดความซับซ้อนและเพิ่มความเร็วในการผลิต พันเซอร์สี่เป็นรถถังที่ถูกส่งออกจากเยอรมนีโดยมีผู้ใช้งานอย่างแพร่หลายเยอรมันขายพันเซอร์สี่เป็นจำนวนสามร้อยคันให้แก่ฟินแลนด์โรมาเนียสเปนและบัลแกเรียหลังจบสงครามโลกครั้งที่สอง สเปนและฝรั่งเศสขายพันเซอร์สี่จำนวนหนึ่งให้แก่ซีเรียซึ่งถูกนำไปใช้ในสงครามหกวันเมื่อช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไปเรื่องเล่าสาระดีจะพาท่านผู้ชมไปรับชมต้นกำเนิดและวิวัฒนาการของกองทัพยานเกราะเยอรมันที่มีนามว่าพันเซอร์คัมวาเกนโฟหรือพันเซอร์สี่กันเลยครับ พันเซอร์สี่นั้นเป็นรถถังที่ถูกคิดค้นโดยจอมพลไฮกูเดเรียน ในหนึ่งกองพันทหารม้ายานเกราะจะประกอบไปด้วยกองร้อยพันเซอร์สามจำนวนสามกองร้อยและกองพันเซอร์สี่จำนวนหนึ่งกองร้อย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เยอรมันได้เขียนสเปครถถังขนาดกลางไว้ และจะจัดกำลังเข้าสู่กองร้อยรถถังที่มีพันเซอร์สามอยู่แล้ว โดยรถถังที่จะมาสนับสนุนพันเซอร์สามนี้จะต้องมีลำกล้องปืนขนาด เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร เป็นปืนต่อสู้รถถังหลัก และต้องมีน้ำหนักไม่เกิน ยี่สิบสี่ ตัน รหัสที่ใช้ในการสร้างรถถังนี้คือรถแทรกเตอร์เพื่อการเกษตร เพื่อเป็นการหลบเลี่ยงสนธิสัญญาแวร์ซายที่ผูกพันกับเยอรมันอยู่ มีผู้ผลิตเพียงสามรายที่ถูกคัดเลือกมาให้ผลิตรถถังต้นแบบ คือแมน ครุป และไรเมลทันบอซิก โดยในที่สุดเยอรมันได้ตัดสินใจให้บริษัทกรุ๊ปเป็นผู้ผลิต ในช่วงแรกพันเซอร์สี่ได้ถูกออกแบบให้ใช้ช่วงล่างแบบล้อกดสายพานซ้อน แต่ทางกองทัพเยอรมันต้องการระบบช่วงล่างแบบ torsion bar ซึ่งสามารถไต่ที่สูงชันได้ดีกว่า และยังให้ความนุ่มนวลแก่พลประจำรถถังด้วย แต่อย่างไรก็ดี เนื่องจากกองทัพเยอรมันต้องการใช้งานอย่างเร่งด่วน บริษัทกรุ๊ปจึงทำการเลือกช่วงล่างแบบ Leaf Spring Double Bogie ซึ่งผลิตได้ง่ายกว่ามาแทน ต้นแบบรถถังที่ได้มานั้น ใช้พลประจำรถถังห้านาย โดยมีห้องเครื่องอยู่ทางท้ายรถถัง ด้านหน้าซ้ายเป็นที่นั่งของพลขับ ส่วนด้านหน้าขวานั้น เป็นที่นั่งของพลวิทยุ ซึ่งจะต้องควบคุมปืนกลไปด้วย ผู้บัญชาการรถถังจะนั่งอยู่ในป้อมปืนบริเวณด้านล่างของทางเข้าออก ส่วนพลปืนและพลบรรจุกระสุนนั้น จะนั่งอยู่ทางด้านซ้ายและทางขวาของปืนตามลำดับ ทางด้านขวาของตัวถังนั้นจะเป็นที่เก็บกระสุน พันเซอร์สี่ เริ่มผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ณ เมืองเมเดนเบิร์ก การผลิตครั้งแรกนั้น เริ่มต้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก โดยเป็นการผลิตในรุ่น A ใช้เครื่องยนต์ Maybach เอช แอล หนึ่งศูนย์สาม ที อาร์ ให้กำลัง สองร้อยห้าสิบ แรงม้า ใช้ระบบส่งกำลังแบบ เอส จี อาร์ เจ็ดสิบห้า ซึ่งมีเกียร์เดินหน้า ห้า เกียร์ และเกียร์ถอยหลัง หนึ่ง เกียร์ โดยสามารถทำความเร็วได้สูงสุด สามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยปืนต่อสู้รถถังหลักนั้น เป็นปืนใหญ่ต่อสู้รถถังแบบ สามสิบเจ็ด แอล ทับยี่สิบสี่ ซึ่งใช้ยิงกระสุนระเบิดแรงสูง เพื่อประโยชน์ในการต่อสู้ทหารราบ การต่อสู้กับรถถังนั้น จะใช้กระสุนแบบเจาะเกราะ ความเร็วกระสุน สี่ร้อยสามสิบ เมตรต่อวินาที โดยจะสามารถเจาะเกราะได้ลึก สี่สิบสาม มิลลิเมตร ที่มุมตกกระทบไม่เกิน สามสิบ องศา ในระยะ เจ็ดร้อย เมตร และมีปืนกลแบบ เอ็ม จี สามสิบสี่ สอง กระบอก โดยกระบอกแรกจะใช้แกนร่วมกับปืนหลัก และอีกกระบอกจะติดอยู่กับตัวถังบริเวณผลวิทยุ โดยรถถังรุ่นนี้นั้นเรียกว่ารถถังรุ่น A มีเกราะด้านหน้า สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร และมีเกราะที่ป้อมปืนหนา ยี่สิบ มิลลิเมตร โดยความบางของเกราะระดับนี้ จะป้องกันได้เพียงกระสุนปืนจากปืนเล็กยาว จรวดต่อสู้รถถังขนาดเบา และสะเก็ดระเบิดจากปืนใหญ่ได้เท่านั้น หลังจากรุ่น A ผลิตได้เพียง สามสิบห้า คัน เยอรมันจึงเริ่มการทำผลิตรุ่น B ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด รถถังรุ่น B มีการปรับปรุงโดยมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์เป็นรุ่น Maybach เอช แอล หนึ่งสองศูนย์ ที อาร์ ให้กำลัง สามร้อย แรงม้า และระบบส่งกำลังได้รับการปรับปรุง โดยเพิ่มเกียร์เดินหน้าอีกหนึ่งเกียร์เป็น หก เกียร์ ทำความเร็วสูงสุดได้ สามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกราะรถถังด้านหน้านั้นได้ถูกเพิ่มความหนาเป็น สามสิบ มิลลิเมตร และช่องปืนกลที่ติดอยู่บนตัวถังนั้นได้ถูกเปลี่ยนไปเป็นช่องว่างที่สามารถนำปืนสั้นยิงลอดออกไปได้ พันเซอร์สี่รุ่น B ได้ถูกผลิตออกไปเป็นจำนวน สี่สิบสอง คัน ต่อมาได้มีการผลิตรุ่น C โดยมีการเพิ่มความหนาของป้อมปืนเป็น สามสิบ มิลลิเมตร ซึ่งทำให้รถถังมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็น สิบแปดจุดหนึ่งสี่ ตัน หลังการผลิตรุ่น C ได้เพียง สี่สิบ คัน ก็ได้มีการปรับปรุงเครื่องยนต์ใหม่ โดยเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์รุ่น Maybach เอช แอล หนึ่งสองศูนย์ ที อาร์ เอ็ม และทำการผลิตออกมาอีก หนึ่งร้อย คัน ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นรุ่น D ในเดือนสิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ต่อมาพันเซอร์สี่รุ่น D ได้มีการผลิตออกมาจำนวน สองร้อยสี่สิบแปด คัน โดยในรุ่น D นี้ได้มีการนำปืนกลที่ติดอยู่กับตัวถัง กลับมาใช้เหมือนรุ่น B และยังมีการย้ายปืนกลแกนร่วมกับปืนกลหลักออกไปบนป้อมปืนแทน การเพิ่มความหนาของเกราะด้านข้างเป็น ยี่สิบ มิลลิเมตร หลังจากเยอรมันได้รับชัยชนะจากการบุกโปแลนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เยอรมันจึงคิดจะขยายการผลิตรถถังรุ่นนี้ โดยนำเข้าประจำการในชื่อ โซเดอร์คาฟาซุ หนึ่งหกหนึ่ง เนื่องจากปืนต่อสู้รถถังแบบ เค ดับเบิลยู เค สามสิบเจ็ด แอล ทับยี่สิบสี่ นั้นเป็นแบบลำกล้องสั้น และใช้ยิงกระสุนความเร็วต่ำ จึงมักจะไม่สามารถเจาะเกราะรถถังของอังกฤษในสมรภูมิการบุกยึดฝรั่งเศสได้ เยอรมันจึงได้ทำการทดลองติดตั้งปืนแบบ พี เอ เค สามสิบแปด แอล ทับหกสิบ ขนาด ห้า เซนติเมตร ซึ่งสามารถเจาะเกราะหนา ห้าสิบ มิลลิเมตรได้ แต่การสั่งทำรถถังรุ่นนี้ต้องยกเลิกไป เนื่องจากชัยชนะอันรวดเร็วของเยอรมันที่มีต่อฝรั่งเศส ต่อมาในเดือนกันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ได้ทำการสร้างรถถังรุ่น E โดยทำการเพิ่มความหนาของเกราะด้านหน้าเป็น ห้าสิบ มิลลิเมตร โดยใส่แผ่นเหล็กเป็นเกราะเพิ่มด้านหน้าอีก สามสิบ มิลลิเมตร และทำการย้ายช่องสังเกตการณ์ของผู้บังคับบัญชารถถังมาอยู่ด้านหน้าของป้อมปืน ในส่วนของรถถังรุ่นก่อนหน้านี้จะถูกอัปเกรดให้เป็นแบบเดียวกับรุ่น E เมื่อรถถังได้นำกลับเข้ามาบำรุงรักษา พันเซอร์รุ่น E นี้ถูกผลิตออกมา สองร้อยแปดสิบ คัน ตลอดช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด รถถังรุ่น F ทับ เอฟ หนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด พันเซอร์สี่รุ่น F ได้เริ่มสายการผลิต โดยความหนาของเกราะและป้อมปืนมีขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร และเพิ่มขนาดของเกราะด้านข้างเป็น สามสิบ มิลลิเมตร จากการเพิ่มความหนาของเกราะทำให้น้ำหนักของรถถังเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสองจุดสาม ตัน จึงจำเป็นต้องการออกแบบระบบสายพานใหม่ให้มีความกว้างเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อย มิลลิเมตร จากเดิม สามร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร เพื่อกระจายแรงกดที่กระทำต่อพื้น โดยหน้าสัมผัสของสายพานที่เพิ่มขึ้นนั้น จะช่วยรถถังในการวิ่งบนพื้นผิวที่เป็นน้ำแข็งด้วย รถถังยังได้รับการปรับปรุงในเรื่องของล้อกดสายพานด้วย โดยเมื่อพันเซอร์สี่รุ่น เอฟ สอง ได้เริ่มทำการผลิตไปแล้วนั้น รุ่น F ได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น เอฟ หนึ่ง โดยมีรถถังรุ่น เอฟ หนึ่ง จำนวน สี่ร้อยหกสิบสี่ คันถูกผลิตออกมา โดยอีก ยี่สิบห้า คัน ถูกเปลี่ยนให้เป็นรุ่น เอฟ สอง ในสายพานการผลิต วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นเพียงสัปดาห์เดียวก่อนที่ยุทธการบาบารอสซาจะเริ่มขึ้น อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ต้องการจะปรับปรุงปืนต่อสู้รถถังพันเซอร์สี่ โดยได้ทำการติดต่อบริษัทครุปอีกครั้ง เพื่อจะให้ติดตั้งปืน พี เอ เค สามสิบแปด แอล ทับหกสิบ ขนาด ห้า เซนติเมตรเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง และได้รถถังหลังจากการปรับปรุงในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด จากการเข้าต่อสู้กับรถถัง ที สามสิบสี่ และรถถัง เค วี หนึ่ง ของโซเวียต ซึ่งใหม่กว่าและทรงพลังกว่านั้น ปรากฏว่ารถถังของเยอรมันไม่สามารถต่อกรกับรถถังของโซเวียตได้ เนื่องจากเกราะของ ที สามสิบสี่ และ เค วี หนึ่ง นั้นมีความหนามาก ทำให้ปืนแบบ พี เอ เค สามสิบแปด แอล ทับหกสิบ ไม่สามารถเจาะเกราะเข้าไปทำความเสียหายได้ เยอรมันจึงยกเลิกการผลิตรถถังทันทีที่ได้ติดตั้งปืนรุ่น พี เอ เค สามสิบแปด แอล ทับหกสิบ ทั้งหมด และได้จ้างบริษัทไลเมนทอลให้ทำการออกแบบปืนต่อสู้รถถังแบบใหม่ด้วยขนาด เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรแทน ซึ่งภายหลังจากการออกแบบเสร็จสิ้น ปืนนี้ได้ชื่อว่า เจ็ดจุดห้า ซี เอ็ม พี เอ เค สี่สิบ แอล สี่สิบหก เนื่องจากปืนขนาดลำกล้องที่ยาวขึ้นทำให้เกิดแรงสะท้อนกลับหลังที่มากขึ้น ซึ่งทำให้ระยะถอยของปืนนั้นเกิดความยาวของป้อมปืนที่มีอยู่ จึงต้องทำการออกแบบระบบรับแรงสะท้อนถอยหลังใหม่ เพื่อให้ระยะถอยของปืนนั้นสั้นลง โดยปืนที่ติดตั้งบนพันเซอร์สี่นั้นมีชื่อว่า เค ดับเบิลยู เค สี่สิบ แอล ทับสี่สิบสาม โดยกระสุนเจาะเกราะจะทำความเร็วได้ เก้าร้อยเก้าสิบ เมตรต่อวินาที ซึ่งต่างจากปืนกระบอกเดิมที่ทำได้เพียง สี่ร้อยสามสิบ เมตรต่อวินาที โดยปืนกระบอกใหม่ที่ถูกติดตั้งนี้ เมื่อยิงกระสุนแบบพันเซอร์กราเนต สามสิบเก้า จะเจาะเกราะได้ เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร ที่ระยะทาง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เมตร โดยรถถังที่ติดปืนรุ่น เค ดับเบิลยู เค สี่สิบ แอล ทับสี่สิบสาม มีชื่อรุ่นคือ เอฟ สอง โดยมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสามจุดหก ตัน รถถังในรุ่นนี้ถูกผลิตออกมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คัน ตั้งแต่เดือนมีนาคม ถึงเดือนกรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ สอง สามเดือนให้หลัง รถถังรุ่นนี้ก็ถูกเปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นรุ่น G สำหรับการผลิตพันเซอร์สี่ในช่วงพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ถึงเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นั้น พันเซอร์สี่รุ่น G ได้ถูกปรับแต่งหลายอย่าง เป็นต้นว่าการปรับปรุงในเรื่องเกราะ ซึ่งการปรับปรุงในเรื่องเกราะนั้นเป็นการเพิ่มน้ำหนักจนถึงขีดสุดที่รถถังจะรับไหวเพื่อไม่ให้มีน้ำหนักมากเกินไปกว่านี้ ได้มีการนำเกราะเสริมด้านข้างที่มีความหนา ยี่สิบ มิลลิเมตรออกไป และไปเพิ่มความหนาของตัวถังด้านข้างเป็น สามสิบ มิลลิเมตรแทน และน้ำหนักในส่วนที่หายไปนั้นได้ถูกนำมาใช้ในการเสริมเกราะด้านหน้าให้มีความหนาเป็น แปดสิบ มิลลิเมตร ซึ่งกำลังพลที่ใช้รถถังนี้ต่างก็ต้องการเกราะที่หนาขึ้น แม้ต้องแลกมาด้วยปัญหาต่อระบบขับเคลื่อนของรถถังก็ตาม โดยรถถังที่ผลิตในเดือนพฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ถึงเดือนมกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นั้น จะใช้เกราะแบบใหม่นี้ผลิตรถถังเป็นครึ่งหนึ่งของเกราะแบบเดิมที่ผลิตออกมา และหลังจากเดือนมกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ก็จะเปลี่ยนไปเป็นผลิตเกราะแบบหนา แปดสิบ มิลลิเมตรทั้งหมด ช่องมองทั้งสองข้างของป้อมปืนนั้นถูกนำออกเพื่อให้การผลิตสามารถทำได้ง่ายขึ้น มีการนำล้อกดสายพานสำรองมาติด เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการระบายอากาศในสมรภูมิที่ร้อนอบอ้าว ส่วนในสมรภูมิที่มีความหนาวเย็นนั้น ได้มีการนำอุปกรณ์เพิ่มความร้อนไปติดตั้ง เพื่อให้น้ำหล่อเย็นนั้นไม่เย็นจนเกินไป มีการเปลี่ยนแปลงไฟส่องสว่างใหม่ และนำเอาไฟสัญญาณบนป้อมปืนออก ช่องสังเกตการของผู้บังคับบัญชารถถังนั้น ได้ถูกเพิ่มความหนาของเกราะและลดลงเหลือเพียงหนึ่งช่อง ซึ่งแต่เดิมมีสองช่อง ในเดือนมีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม พันเซอร์สี่ ถูกติดตั้งเกราะด้านข้างสายพานและด้านข้างป้อมปืนได้ถูกนำมาใช้งาน ในเดือนเมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ปืนแบบ เค ดับเบิลยู เค สี่สิบ แอล สี่สิบแปด ได้ถูกนำมาติดตั้งแทนปืน เค ดับเบิลยู เค สี่สิบ แอล สี่สิบสาม ซึ่งปืนแบบใหม่นี้มีความยาวของลำกล้องมากกว่า และได้รับการปรับปรุง ซึ่งจะลดแรงสะท้อนถอยหลังได้ลงกว่าเดิม และได้มีการเพิ่มเกราะแบบซิมิลิสซึ่งนำไปติดตั้งด้านล่างของตัวถัง เนื่องจากเยอรมันกลัวว่าทุ่นระเบิดรถถังแบบเหนี่ยวนำแม่เหล็กของฝ่ายสัมพันธมิตรนั้น จะถูกนำมาใช้จัดการกับรถถังของเยอรมัน รถถังในรุ่นนี้ถูกเพิ่มเกราะด้านข้างสายพานขนาด ห้า มิลลิเมตร และขนาดหนา แปด มิลลิเมตรที่ป้อมปืน นอกจากนี้ยังมีการนำระบบส่งกำลังของพันเซอร์สามมาใช้ในรุ่นนี้ด้วย จากการสูญเสียอย่างหนักของรถถังเยอรมัน ได้มีการผลิตรถถังในรุ่น J ขึ้น โดยรถถังในรุ่น J นั้นได้ถูกลดสเปคลง เพื่อให้สามารถผลิตรถถังทดแทนได้อย่างรวดเร็ว โดยระบบหมุนป้อมปืนด้วยไฟฟ้านั้นได้ถูกยกเลิกไป ทำให้พลปืนต้องทำการหมุนป้อมปืนด้วยมือเอง ที่ว่างของระบบไฟฟ้าที่หายไปนั้น ถูกทดแทนด้วยถังน้ำมันขนาด สองร้อย ลิตร ซึ่งเพิ่มระยะปฏิบัติการของพันเซอร์สี่เป็น สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร รถถังพันเซอร์ถูกนำเกราะแบบซิมลิตออกไป ส่วนเกราะด้านข้างของสายพานนั้นถูกแทนที่ด้วยตะแกรงเหล็กแทน ในช่วงท้ายๆของสายพานการผลิตนั้นได้มีการทดลองนำปืนของรถถังพันเทอร์มาใส่ซึ่งมีความยาวกว่าแต่ก็ทำไม่สำเร็จ เนื่องจากรถถังไม่สามารถแบกรับน้ำหนักได้มากกว่านี้แล้ว พันเซอร์สี่เป็นรถถังที่เยอรมันทำการผลิตตั้งแต่ก่อนเริ่มสงครามไปจนถึงสิ้นสุดสงครามซึ่งจำนวนทั้งหมดนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นรถถังที่เยอรมันผลิตออกมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง